อันนี้ร้านลูกชิ้นที่กัมพูชาค่ะทุกคนมาดูน่ากินมาก
ใครว่าน่ากินบ้างกด+1มาหน่อย
มุยปวนปรามพอได้
มุยปวนปามอ๋อ 1,500
เธอเอาโทรศัพท์ไปเธอกินไหมเธอเอาอะไรฉันอยากเอาอันนี้
อันนี้
นี่เหรอ
เออ
มุย
อุ้ยเขาทำน่ากินมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่มากเลย
เอานี่เอานี่ มุย
โอ้โหใครว่าน่ากินบ้างกด+1มาหน่อย
มุย
<laughs> เอาตักเอา ไม่ค้าจะไหนนี่เลย
โอเค
โอเค ดีครับอันนี้อยู่ที่เสียมเรียบนะทุกคนนะอยู่ที่ Local Night Market นะ
สวัสดีจากเสียมเรียบกัมพูชาค่ะทุกคนวันนี้มาเที่ยวเสียมเรียบนะคะมาหา
พาทุกคนมากิน
ใช่มาหาของกินที่เสียมเรียบอุ้ยนี่
ลูกชิ้น โอ้ยดู
ร้านเลยเยอะ
นี่อุ้ยน่ากินมาก
มา
นี่ได้ลูกชิ้นมาแล้ว
คุยร้อนๆเลยดูน้ำจิ้มอ่ะน่ากินมากอันนี้ไม้ละประมาณ 1,500 เรียวประมาณเท่าไหร่ลูก
1,500 เรียวเหรอประมาณ10 บาท
ไม้ละ10 บาท
ประมาณ10 บาท
ราคาพอๆกับบ้านเราไหม
ก็ใกล้ๆเคียงกัน
เออ
นี่ครับโอ้โหน่ากินมากเดี๋ยวผมไปดูนะ นี่ใครว่าน่ากินบ้างกด+1มาหน่อย
โอ้ยดูลูกนี้ ไม้นี้10 บาท ลูกใหญ่มาก
<laughs> มาลุยกันเลยโอ้ยดาว ไปยังไง
น้ำจิ้มเขาอร่อยอะลุง มันเปรี้ยวๆหวานๆอะลุง อร่อยจังงัน จังงัน อร่อย
ลูกใหญ่เลยเฮ้ยน้ำจิ้มเขาอมหวานเนาะ อร่อยมาก
น้ำจิ้มสามรสเปรี้ยวเผ็ดหวาน
ใครมากัมพูชานะมาลองกินได้นะ
ใช่
อันนี้อยู่เมืองเสียมเรียบนะครับ
เป็นตลาดกลางคืน
ตลาดคืน